สวัสดีค่ะ วันนี้มาตอบคอมเมนต์นะคะ มาตอบคำถามทุกข้อข้องใจนะคะ กักตัวฟรีกับรัฐบาลมีทำไมต้องกักตัวเองคะทำไมต้องจ่าย 32,000 บาทคะรวยเหรอคะ อวดรวยเหรอทำไมต้องมาโชว์กักตัว 22,000 บาท ไม่ดราม่านะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายนะคะ ว่าทำไมเราถึงกักตัวเองนะ กักตัวฟรีกับรัฐบาลก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันมีเหตุผลนะคะที่เรากักตัวเอง ไม่ดราม่านะรักกันนะคะ รักกันนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง HappyLifebyRainbow อีกแล้วนะคะ วันนี้ลุงจะมาเล่าเรื่องโรงแรมนะคะ ทุกคนค่ะ จากคลิปที่แล้วนะที่ลุงทำคลิปรีวิวโรงแรมคิวโฮเทลเอาไว้เนี่ยนะคะ คือมันก็มีคำถามมาเยอะมาก แต่ลุงก็ไม่ได้อธิบายละเอียดนะคะ จากคลิปที่แล้ว คือเขาจะมีคำลุงมีคอมเมนต์เยอะมากเลยนะคะ จากผู้หญิงไทยที่จะเดินทางกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยค่ะว่า เอ๊ะทำไมเหรอคะคุณลุงค่ะทำไมคุณลุงต้องจ่ายค่าโรงแรมเองคะทำไมไม่พักกับของรัฐบาลคะอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มีคอมเมนต์ที่ถามบอกว่าโรงแรมเดี๋ยวนี้ รัฐบาลไม่มีกักตัวฟรีแล้วเหรอคะเขายกเลิกไปแล้วเหรออะไรประมาณนี้เนาะรัฐบาลไทยยังไม่ยกเลิก State Quarantine ฟรีนะคะเขายังมีให้ฟรีอยู่ยังมีให้แบบว่าผู้หญิงที่จะเดินทางมาหรือคนไทยที่จะเดินมาเมืองไทยอ่ะให้ลงชื่อจองโรงแรมที่ จะกักตัวฟรียังมีอยู่นะคะเขายังไม่ได้ยกเลิกนะคะแต่ว่าในกรณีที่ลุงทำไมลุงถึงเลือกกักตัวเอง เสียตังเองเนาะทั้งที่มีฟรีอยู่แล้วทำไมลุงถึงต้องเลือกกักตัวเอง อันนี้ต้องยกความดีความชอบแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายเขาอยากให้เราอยู่แบบสบาย อยากให้เราได้อะไรที่มัน luxury อะไรประมาณนี้เขาก็คงอยากจะสายเปย์นิดนึงนะคะลุงก็เลยเขาเป็นคนจัดการเองให้ก็คือจัดการให้ว่าอยากให้เราอยู่โรงแรมอะไรประมาณนี้ การดูแลนู่นนี่นั่นความปลอดภัยผู้ชายเขาก็คงคิดเยอะนะคะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วลุงจะมาเล่าถึงความแตกต่างของการกักตัวฟรีกับ รัฐบาลแล้วก็กักตัวแบบเสียตังค์จ่ายตังค์เองกับ เอกชนนะคะ เอกชนเขาก็เข้ากับโครงการกับรัฐบาลนะคะ แต่เขาจะเป็นโรงแรมที่แบบว่า ไปเข้าโครงการกับรัฐบาล เขาจะมีโรงพยาบาลที่คอยควบคุมโรคอยู่นะคะโรงพยาบาลคิวที่โรงแรมคิวที่ลุงกักตัวอยู่เนี่ยจะอยู่ใต้การควบคุมของโรงพยาบาลสุขุมวิทนะคะทุกคนค่ะ ก็คือทุก 5 วันเนี่ยพอครบ 5 วันเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาจะ มีคุณหมอมาเช็ค โควิดจากลุงนะคะมาทำโควิด test ให้เนาะหลังจากนั้นเขาก็จะส่งข้อความมาให้ว่า เราติดโควิดหรืออะไรอย่างนี้ไหมหรือถ้าเราติดเขาก็จะพาเราไปที่โรงพยาบาลรักษาที่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ความแตกต่าง ของการกักตัวฟรีนะคะ กักตัวฟรีรัฐบาลคุณไม่สามารถที่จะเลือกโรงแรมได้แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณจะได้อยู่โรงแรมอะไรจนกว่าจะถึงวันที่คุณเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้ว เขาก็จะพาคุณไปพักตามรายชื่อที่คุณจองเอามาไว้อย่างนี้นะคะแต่ว่าของลุงเนี่ยกักตัวกับด้วยตัวเองคือลุงจะเลือกได้ว่าลุงจะอยู่โรงแรมไหนอยู่ห้องเรทราคาเท่าไหร่ แล้วก็ อยู่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะมันจะเป็นประมาณนี้ว่าทำไมข้อแตกต่างมีอย่างนี้นะคะคือทุกคนค่ะเรื่องอาหารการกินนะคะทุกคนอาหารการกินกักตัวกับรัฐบาลเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเลือกอาหารได้นะคะเขาจะจัดอาหารให้เราคือเช้ากลางวันเย็นเขาจะจัดฟิกมาให้เราแล้วว่าคุณจะได้ทานอะไรแต่เขาจะมีเมนูพิเศษมาให้นะคะว่าคุณจะกินคุณจะ เลือกซื้อคุณจะเลือกอาหารอะไรนอกเหนือจากเมนูที่รัฐบาลจัดให้แต่ว่าคุณก็ต้องจ่ายตังค์เองอะไรอย่างเงี้ยก็มีช้อยมาให้เลือกเหมือนกันแต่คุณต้องจัดการเองแล้วก็การทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยการทำความสะอาดการพักการเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินออกไปนอกห้องได้นะคะสำหรับการกักตัวของรัฐบาลคุณก็จะอยู่แต่ในห้องของคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะมีไม้กวาดมีอะไรให้เราทำความสะอาดเองดูแลห้องเองแต่กักตัวกับเอกชนของลุงเนี่ยเขาจะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดห้องให้ทุก2วันนะคะทุก2วันจะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดเปลี่ยนที่นอนหมอนมุ้งให้ทุกอย่างเลยแล้วก็ เขาจะตอนระหว่างที่เขาทำความสะอาดเนี่ยลุงก็จะสามารถออกไปนั่งริมสระว่ายน้ำเห็นไหมคะสระว่ายน้ำสวยๆเนี่ยลุงสามารถที่จะออกไปนั่งข้างนอกแล้วก็มองวิวแต่ไม่สามารถที่จะอาบน้ำได้นะคะแค่ออกไปนั่งแล้วก็มองวิวมอง นกมองไม้อะไรประมาณได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนอาหารของการกักตัวกับ ทางเลือกของลุงเองเนี่ยนะคะก็คืออาหารเขาจะมี choice มาให้ค่ะทุกคนเช้าจะมี3เมนูมาให้ breakfast จะมี English breakfast จะมีAmerican breakfast แล้วก็มีอาหารเป็นข้าวต้มหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรยังไงปลาเราเลือกได้นะคะก็จะมี3ทุกเช้าจะมี3 choice มาให้เลือกกลางวันก็จะมี3 choice มาให้เลือกส้มตำ แกงเขียวหวานขนมจีนน้ำยาแล้วแต่เราจะเลือกแล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็นอีก3เมนู เป็นแกงมัสมั่นอาจจะเป็นหมู หมูย่างพริกแจ่วส้มตำมันแล้วแต่เราว่าจะเลือกได้นะคะเขาจะมีช้อยมาให้เราทุกวันเลือกนะคะทุกคนค่ะ ก็นั่นความแตกต่างเรื่องอาหารก็มีเหมือนกันค่ะแล้วก็ มันความสะดวกสบายค่ะทุกคนค่ะมันสะดวกสบายด้วยความที่ว่าลุงมีห้องอยู่แถวเนี้ยมันสะดวกที่พอลุงออกจากโรงแรมปุ๊บแล้วลุงก็จะสามารถกลับห้องได้แบบว่า สบายมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เดือดร้อนที่จะมาเช่าแท็กซี่นู่นนี่นั่นลุงสามารถเดินกลับห้องตัวเองได้เลยนะคะทุกคนค่ะนั่นแหละแล้วก็แบบมีบอกว่าทำไมแพงจังรวยเหรอทำไมอยู่โรงแรมซะแบบแพงอ่ะจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้แพง หรือแพงมันไม่รู้สิคะ <laughs> ความแพงความไม่แพงมันอยู่ที่แบบว่าความสามารถในการจ่ายของแต่ละคนเนาะแต่ของลุงนะคือแบบว่าคุณผู้ชายเขาจัดการให้หมดเขาจ่ายให้นะคะเอาตรงๆลุงก็บอกตรงๆเขาจัดการให้ทุกอย่างแล้วเราก็โอเคในเมื่อเขาอยากให้เราได้อะไรที่ดีเราก็รับเอาไว้นะคะลุงก็เลยมาอยู่ห้องที่กักตัวเองไงนะคะไม่ได้อวดรวยนะคะทุกคนค่ะจริงๆแล้วไม่ได้อวดรวยเลยนะคะก็คืออยู่กันแค่ก็อยู่เพราะว่าเขาจ่ายให้เขาอยากให้อยู่เราก็อยู่นะคะทุกคนแล้วมันความปลอดภัยความสะดวกสบายเราก็ได้รับเราก็เลยอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะคืออยากจะมาอธิบายความแตกต่างของกักตัว ทางเลือกกับรัฐบาลกักตัวทางเลือกคือจ่ายตังเองเลือกที่จะเลือกโรงแรมเองสารพัดเองเนี่ยเราก็เลือกเองนะคะแล้วก็ กับการกักตัวของรัฐบาลนะว่าความแตกต่างมันคืออะไรยังไงทำไม ความแตกต่างที่ได้คืออะไรยังไงนะคะ และก็รัฐบาลยังไม่ได้ยกเลิกการในนั้นนะคะทุกคนรัฐบาลยังไม่ได้ยกเลิกการกักตัวกับรัฐบาลนะยังมีอยู่นะไม่ต้องตกใจเพราะว่ามีคอมเมนต์นึงบอกว่าโอ๊ยงั้นพี่ไม่กลับไทยแล้วแหละถ้าพี่ต้องไปกักตัวเองแล้วต้องมาจ่าย 32,000 อะไรอย่างเงี้ยราคา 32,000 นี่เป็นราคาระดับที่ต่ำที่สุดแล้วนะคะมันจะมี 32,000 4,000 7,000 50,000 เพื่อนลุงมาแฟนเขา เพื่อนลุงอีกคนนึงอ่ะเขาอยู่ห้อง 76,000 เลยนะคะทุกคนค่ะ 77,000 78,000 80,000 90,000 เขาอยู่ในห้องขนาดนั้นเลยนะคะคือแบบว่าแต่ของลุงเนี่ยมันไม่ใช่ห้องที่แบบว่า sea view หรือไม่ก็เป็นห้องที่แบบ pool view อะไรพวกนั้นนะลุงอยู่ห้องธรรมดาห้องที่แบบว่า ธรรมดาแต่ว่าการดูแลก็ดีงามนะคะโรงแรมคิวดูแลดีมากค่ะแค่นี้นะคะไม่ได้ดราม่านะคะอย่าดราม่านะคะคือมาอธิบายให้ฟังนะคะเผื่อบางคนบอกว่าเอ้านึกว่ารัฐบาลไทยยกเลิกการกักตัวแล้วยังค่ะยังมีอยู่เนาะ <laughs> บ๊ายบายค่ะคลิปนี้ลุงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ